สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ครัวชั้นใต้ดิ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ครัวชั้นใต้ดินครับผมรายการอาหารที่คนทำอาหารไม่เป็นก็ทำอาหารเป็นได้นะครับผมสำหรับช่องนี้
น อร่อยด้วยนะครับอร่อยด้วย
อร่อยด้วยวันนี้ครับทุกคนครับมีแขกรับเชิญพิเศษนั่นก็คือ แม่ผมเองครับผมวันนี้ ตบมือต้อนรับหน่อยคุณชื่ออะไรครับเนี่ยคุณบอก
อนุจิต
จริงๆซะด้วย
แม่ออสของผมเองนะครับผมวันนี้สั่งแม่มาจากอำเภอแกลงนะครับผมเพื่อจะมาทำกับข้าวที่ถ้าให้พูดตรงพี่บาสเมนูที่จะทำวันนี้คือเป็นเมนูที่ผมชอบมากแล้วก็พี่สาวผมก็ชอบมากด้วยพี่โบก็เวลามาจากกรุงเทพก็จะกินตลอดเลยก็คือแกงอะไรนะ
แกงส้มผักรวมกุ้งสด
แกงส้มผักรวมกุ้งสด
ค่ะ
ก็รสชาติจะเป็นยังไงนะครับวันนี้เราสองคนไม่ต้องทำเดี๋ยวผมเป็นลูกมือของแม่เอง
วันนี้
ใต้ดินเลยค่ะ
เดี๋ยวพี่บ้านรอชิม
ได้
อืม
อะไรนะอะไรแม่พูดว่าอะไรนะอะไร
คือรสชาติของครัวใต้ดินอ่ะ
แม่ผมเป็นคนแบบขี้เขินนิดนึงนะครับจะเขินๆแต่สมัยเป็นครูนี่หวดยับเลยนะทุกคน
อ่ะจ้ะจ้ะจ้ะ
แต่ต้องบอกก่อนนะว่าแกงส้มอ่ะเป็นอาหารไทยโบราณ
ครับ
อืมจ้ะ
เป็นอาหารไทยที่เคยขึ้นสำรับของวังด้วยนะ
โอ้จริงเหรอ
อ่าใช่เป็นอาหารถือว่าสมัยแรกๆเนี่ยเป็นอาหารชาววัง
อืม
อื จะมีการพิถีพิถันมีการแกะสลักในตัวผักที่ลงไปในต้มในแกงส้ม
อืม
อ่าเพราะฉะนั้น
วันนี้
วันนี้ไม่ต้องค่ะ
เอาลงมาอยู่ใต้ดิน
ใช่ใช่
เออแล้ว
รสชาติจะเป็นไง
แบบครัวชั้นใต้ดิน
นี่พูดเบาแล้วเกินกระมิดกระเมี้ยนเหมือนดอกพิกุลจะหล่นออกจากปาก ไป
<laughs>
พวกเราไปดูส่วนผสมกันนะครับผมว่ามีอะไรบ้างแล้วเดี๋ยวมาเริ่มให้แม่ผมทำกับข้าวกันเลยครับผมไป เอาละครับทุกคนครับนี่เครื่องปรุงแล้วก็ส่วนผสมต่างๆก็พร้อมแล้วแล้วก็น้ำก็เดือดแล้วใช่ไหมครับคุณครูครับ
อ่าเดี๋ยวนะคะใส่น้ำพริกแกงค่ะ
ครับเริ่มจากอะไรก่อนเลย ใส่พริกแกงก่อนเลยนี่ครับใส่ประมาณไหนบ้างไหนพริกแกงไหนให้เขาดูก่อนซิไหนให้เขาดูซิพริกแกง
ค่ะ ค่ะ มีประมาณ นี้ค่ะ
ประมาณนี้นะ
เพราะว่าของเราเยอะ
ใส่ ทำเยอะ
อืม
ทำเยอะ ใส่พริกแกงลงไป
คนให้มันแตกนะคะ
คนให้มันแตก
ใส่น้ำพริกมันละลาย
อ๋อ ถ้าเราทำเยอะแล้วเราก็ต้องใส่พริกแกงให้มันเยอะ
อ่าใช่
กว่านี้หน่อยใช่ไหมครับ
ใช่แล้วค่ะ
ตอนเด็กๆโบชอบกินอะไรครับอ่ะ
ค่ะ
ตอนเด็กๆโบชอบกินอะไรครับ
ก็เขาก็ชอบกินอย่างนี้แหละแกงส้มไข่เจียว แล้วก็แกงส้มกับปลาเค็ม
แต่ตอนเด็กๆชอบกินอาหารคาวแต่โตชอบกินนมนะ
ก็เห็นชอบกินกันทุกคนไม่ใช่เหรอกินกันทุกคนไม่ใช่เหรอ ใส่น้ำส้ม
น้ำส้ม
ใส่
น้ำมะขาม
ส้มนะคะน้ำมะขามเปียกค่ะ
น้ำมะขามเปียกต้องใส่ยังไงบ้างครับนี่น้ำมะขามเปียก
นี่นะคะ
น้ำมะขามเปียกให้ดูก่อนสิครับอย่าพึ่งสิครับให้ดูก่อน
อ้าว เห็นยังอ่ะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
โอ้โห คุณแม่หาเรื่องอะ
ใส่สัก1 ทัพพี
หนึ่ง ค่ะ
2 ถ้าเป็นหม้อใหญ่ๆแล้วก็คน
สอง โดยประมาณนะคะโดยประมาณ
โดยประมาณ
ใครชอบเปรี้ยวเยอะกว่านี้ก็เดี๋ยวลองชิมดูนะคะว่าตัวเองชอบรสใดใครชอบรสเปรี้ยวก็ใส่เปรี้ยวนำใครชอบหวานก็ใส่หวานนำแต่ของระยองนี่ส่วนมากก็จะเปรี้ยวเค็มแล้วก็หวานกลมกล่อมนะคะ
แม่จะบอกเขาไปเลยว่าของระยองอร่อยกับทุกอย่างอยู่แล้วใช่ไหม
อ้าว แน่นอนค่ะแน่นอน
หนุ่มๆระยองก็อร่อยใช่ไหม
เดี๋ยวรอให้น้ำเดือดนะคะเดี๋ยวรอให้น้ำเดือดนะคะเดี๋ยวรอให้น้ำเดือดนะคะ
แม่มาก็เสียงนิดๆเสียงนิดๆ
นะคะ อะไรอ่ะ
แล้วรอน้ำเดือดใช่ไหมครับ
รอน้ำเดือดเดี๋ยวเราลองชิมรสชาติดู
คือตอนนี้ใส่น้ำส้มมะขามไปเนี่ยก็จะต้องออกเปรี้ยวๆเลย
ใส่แล้ว
หรือว่าเดี๋ยวเราปรุงเสร็จเลยแล้วค่อยใส่ผักครับ
เราต้องชิม
อ๋อชิมก่อน
รสเข้มข้นชิมก่อน
ตอนนี้เราก็รอน้ำให้มันเดือดนิดนึงต้องบอกก่อนว่าแกงส้มนะครับมันแล้วแต่คนชอบนะรสชาติเปรี้ยวปะเปรี้ยวจัดเผ็ดจัดเค็มจัดอะไรแต่สำหรับครัวชั้นใต้ดินที่วันนี้ที่ทำเนี่ยผมไม่รู้ว่าทุกคนอาจจะไม่ถูกปากหรือถูกปากแต่ผมสำหรับตัวผมเนี่ย รับรองว่าอร่อยแน่นอนอยู่แล้วถ้าแม่ผมทำนะใช่ไหม
ชิม ไม่เปรี้ยว
ไม่เปรี้ยว
ไม่เปรี้ยวต้องเติมน้ำส้ม
ต้องเติมน้ำส้ม
หนุ่ม
ต้องเติมน้ำมะขามอีกโอเค
ใช่
มั่วไปหมดแล้วใช้ช้อนมั่วไปหมดแล้วแม่กู
ต่อไปใส่น้ำตาล
ต่อไปใส่น้ำตาลกี่ช้อน
นี่น้ำตาลนี่น้ำตาลปี๊บ
อ๋อน้ำตาลปี๊บน้ำตาลปี๊บใส่เยอะไหมครับ
ค่ะ ต้องนะคะนี่
ทำไมไม่ใช้อันนี้ล่ะอันนี้ไว้ชิม
ลืมไป
โอ้ยน้ำตาลปี๊บครับทุกคนครับ
ประมาณ2 ช้อน
ประมาณ2ช้อนอะไรอ่ะ
2 ช้อนโต๊ะ
2ช้อนโต๊ะตึกโต๊ะใช่ไหม
ลองชิมดูนะคะ
ลองชิมดู
เราต้องใส่เกลือด้วย
ใส่เกลือใส่เกลือด้วยใส่เกลือเยอะประมาณไหนครับ
ประมาณ1ช้อนชา
1ช้อนชาพอ
ชิมดูก่อน
โอเค ไม่ยังไม่เปรี้ยวใส่เข้าไปอีก ต้องแล้วแต่คนชอบนะครับเปรี้ยวมากเปรี้ยวน้อยหรือว่าใครชอบหวานใครยังไงนะครับแล้วแต่คนเลยนี่เป็นไงเสียงดังเริ่มมา
แล้วคุณแม่ชอบรสชาติแบบไหนอ่ะ
แม่ชอบรสแบบไหนครับ
เปรี้ยวนำ
เปรี้ยวอมหวาน
รถกระบะรถเบนซ์รถทัวร์อะไรไม่เอานะไม่เล่นนะแบบนั้นเป็นไงบ้างครับ
ไม่เอาไม่เอา
ริ้ว
น้ำปลาหน่อยไหมต้องอะไรน้ำปลา
น้ำปลา
น้ำปลาใส่เยอะน้อยอะไรยังไงมา
ประมาณสัก2 ช้อน
2ช้อน2 ช้อนโต๊ะ
ประมาณ หวานอีกหน่อย
หวานอีกหน่อยโอเคอีกประมาณเท่าไหร่ดี
ประมาณสัก2ช้อน
อีก2ช้อนก็คือน้ำตาลปี๊บก็ใส่ประมาณ4ช้อนโต๊ะประมาณนี้ใช่ไหม
โดยประมาณ
โดยประมาณ
ก็สอนแล้วไม่ใช่เหรอวะไอ้คำว่าโดยประมาณ
โอเคโอเค
อ้าวหนูเอาคลุกเห็ดหอมเนี่ย
อะไรนะอะไรนะอ๋อเป็นชูรสนิดนึง
ไม่ใช่ชูรสมันเป็นเครื่องปรุงรส
อ๋อเป็น
อันนี้ผงปรุงรสผงปรุงรส
เครื่อง ผงปรุงรสใช่ไหมครับประมาณ
ผงปรุงรสใช่ ประมาณ1ช้อน
นี่ผง
ประมาณ 1ช้อนโต๊ะโอเค
ปรุงรสเห็ดหอม ทำไมถึงใช้ผงปรุงรสเห็ดหอมไม่ใช่ผงปรุงรสหมูหรือผงปรุงรสไก่อะแม่
เออทำไม พวก ผงปรุงรสผงปรุงรสหมูผงปรุงรสไก่ทำไมเราไม่ใช้ทำไมเราถึงใช้เห็ดหอมเพราะว่าอะไรครับ
อ๋อ
อันนี้ไม่มีผงชูรสนะคะ
อ๋อมัน
แล้วมันไม่มีกลิ่นคาวของไก่
ใช่
อ่ามันเป็นแบบวัสดุธรรมชาติ
ใช่ ใช่แล้วใช่แล้ว
โอเคโอเค
ขอน้ำปลาอีกสัก
อ่า
สักจัดหนึ่ง
เทใส่ผัก
เริ่มจากใส่อะไรก่อนครับอันที่สุกยากที่สุดคือหัวไชเท้าใช่ไหมก็ใส่มะละกอ
นี่ใส่ แล้วก็ มะละกอค่ะ
แล้วต่อไปด้วย ถั่วฝักยาว
ยังไม่ต้องค่ะถั่วฝักยาวใส่แล้วเดี๋ยวมันจะเละ
ยัง อ๋อ ครับผมตอนนี้ผักเป็นไงแม่
สุกแล้วค่ะในนี้สุกแล้วนะคะของสุกยาก
ผักสุกแล้วโอ้โหเดือดกำลังแบบใช้ไล่ลายแล้วก็ต่อไป
ค่ะ ต่อไปใส่
ผักกาดเขียว
ค่ะผักกาดเขียวนี่ต้องลวกก่อนนะคะเพราะว่า
เพราะว่าอะไรแม่
กลิ่นมันไม่สวยกลิ่นมันไม่ดี
ลวกยังไงบ้างครับใส่เกลือใส่อะไรไหม
ใส่เกลือลงไปหน่อยนึงแล้วก็ลวกเพื่อให้
อ่า
ไม่ลูก
ผักนี่มันเขียวสดนะคะ แล้วก็ใส่ลงไป
อ่า ที่ต้องใส่ทีหลังเพราะว่ามันสุกอยู่แล้วเพราะว่าเราไปลวกมาใช่ไหมแม่
มันสุกแล้วไงคะ ใช่ ใช่แล้วค่ะ
โอเค
ต่อไปก็
แล้วก็
ใส่
ถั่วฝักยาวค่ะ
ถั่วฝัก
ถั่วฝักยาว
ไม่ยาวนะมันสั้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 น
ตัดแล้ว
อ๋อ
ต่อไปก็ให้มันเดือดนะคะเดี๋ยวเราจะใส่กุ้งสดเราใส่ให้น้ำมันเดือดไม่งั้นเดี๋ยวกุ้งมันจะเหม็นคาว
เร่งไฟ
ช่วงรอนะครับช่วงนี้สถานการณ์บ้านเมืองกำลังชุมนุมนะครับเดี๋ยวจบชุมนุมแล้ว
เดี๋ยว
พี่โบ๊ทก็จะจัดชุมนุมเหมือนกัน
ชุมนุมอะไรอะล่ะครับเนี่ย
พี่โบ๊ทก็จะจัด meeting นะครับรอเดี๋ยวพี่โบ๊ทกำลังจะจัด meeting นะครับเข้ามา
เปิด
อ๋
ชุมนุม
เปิดตัวอะไรเปิดตัวอะไร
อ เปิดตัวร้านกาแฟของผมนะครับผมชื่อร้านฟูคาเฟ่นะครับทุกคนครับ
อันนี้คุณยึดเจ้าของร้านแล้วนะ
ผมยึด
ผมอะไรผมยึด อ๋อ
เนี่ย
เพราะฉะนั้นน้องๆน้องๆเตรียมตัวนะครับหลังจากชุมนุมนี้เสร็จปุ๊บเตรียมตัวชุมนุมพร้อมกับพี่โบ๊ทกับวงดร.ฟู
เราชู3นิ้วเลยครับผม
เพื่อ
นี่
เพื่อ ชอบอ่ะ
อ๋อ
ไหนชู3นิ้วสิ
อันนั้นคาราบาวไหม
เอาแล้วได้แล้วนะคะต่อไป
สุกแล้วอ่ะ
เราจะใส่
กุ้งสด
นะคะใส่แล้ว
ที่เราเดี๋ยวกุ้งสดที่เราปอกเปลือกมาจากตลาดใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะ
โอเค
แล้วไม่ต้องไปคนมันนะคะปล่อยไว้
ไม่ต้องคนทำไมถึงไม่คนครับทำไมอ่ะทำไมเราถึงไม่คนมัน
ว่า ไม่ให้มันเหม็นคาวเพราะบางคนมันจะกินเหม็นคาวก็ต้องให้มันสุกก่อน
คือ ถ้าเราคนมัน อ๋อ ตอนนี้กุ้งสุกแล้ว
ใช่คนได้แล้วนะคะโอเค
คนได้แล้วโอ้เฉียบมากเลย
เอาแล้วค่ะพอแล้วค่ะเพราะว่าเดี๋ยว
น่ากินมาก
นี่มันจะ เละมากไป
อ๋อเดี๋ยวมะละกอมันจะถั่ว
ถั่ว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 
แล้วเราก็ปิดไฟได้เลย
ปิดไฟได้เลยเรียบร้อยแล้วค่ะ
เสร็จแล้
ทานได้เลยอ้าว
ว เดี๋ยวเราไปเอาไปขึ้นจานกันครับผม
แกงส้มแกงส้มแกงส้ม แกงส้มผักรวมกุ้งสดไปลองชิมกันครับ
ครับผมมา
อร่อยไหม
อร่อยดิ
เอายัง
จัดไป
รู้ได้ไงไม่ได้ชิม
แม่ผมทำ
แหมทำแบบเหมือนไม่เคยกิน
แม่ว่ารสชาติจะออกมาเป็นไงครับ
อร่อย
ให้กี่ดาว
ยังครับ
เอายังเหรอ ป๊าบ
อ้าม
อืม
อืมอร่อย
ร้อนร้อน
ร้อน ร้อน
ให้ผมเล่นดิ
เนี่ยรสชาติลองต้องคนๆน้ำมันตกก้นมาไม่รู้
กินกุ้งเลย
กินกุ้งกินกุ้งลองกินกุ้ง
อ้าม
ปั๊บเขาให้
อ้าม
จะได้ไหม
มันเป็นแข็งๆ
อ๋อ
เกาหาง
หางมัน อะไร
เพิ่งไปหาข้อมูลมา
ครับพี่
ถ้าอยู่ระยองเนี่ยเรียกแกงส้ม
อืม
แต่ถ้าอยู่ภาคใต้เนี่ยเรียกแกงเหลือง แต่ลักษณะจะคล้ายๆกันแต่ส่วนใหญ่เนี่ย
แต่เขาจะใช้น้ำพริกใช่ไหมน้ำ
ใช้น้ำพริก
พริกแกงแต่คนละ
เขาใส่ขมิ้นใส่ขมิ้น
ใช่
เหลืองไม่ได้แกงเหลือง
เขาเรียกแกงเหลืองแต่รสชาติเนี่ยจะใกล้เคียงแกงส้มบางทีก็จะเป็นพวกแกงเหลืองปลาทะเลพวกปลาทะเลตัวใหญ่ๆเช่นปลากระพงปลาอะไรอย่างเงี้ย ความรู้นิดนึงเวลาไปใต้เนี่ยบอกขอแกงส้มหน่อยจะได้เป็นแกงเหลืองมาแล้วก็ไปทะเลาะกับร้าน
เขาจะได้แกงเหลือง ใช่ทะเลาะกับร้านอีกแล้ว
สั่งแกงส้ม
ทำไมได้แกงเหลือง
เออ
ไปกินต่อเรา ไปแล้วครับทุกคนคลิปนี้ก็เป็นแกงส้มที่พวกเรารับรองว่าเหลืออีกหม้อหนึ่ง
ร้อนแน่นอน
ร้อนแน่นอน รับรองว่ากินได้อีก2 วันนะครับแต่แม่ผมบอกว่า วันเนี้ยกูกลืนน้ำลายตลอดตอนเนี้ย <laughs> วันเนี้ยอร่อยอยู่แล้วแต่ถ้าต้มอีกน้ำหนึ่งอุ่นเขาเรียกอุ่นใช่ไหมอุ่นอีกน้ำหนึ่ง พวกเครื่องพวกน้ำแกงเนี่ยก็จะเข้าไปอยู่ในผักใน
เนื้อผัก
กุ้งอะไรอย่างเงี้ยมันจะแบบเข้มข้นแล้วก็
มันจะ
มันจะชุ่มแล้วก็จะอร่อยมากขึ้น
ผักมันจะชุ่ม
แต่บอกพวกก่อนเลยนะเราจะไม่มีโอกาสได้กินแบบนั้นเลยนะ
มันจะหมดก่อนใช่ไหมครับพี่
ใช่ส่วนใหญ่จะหมดก่อนตลอดเลย
ครับอะไรครับฝากด้วยครับผมฝากกดไลค์กดไลค์นี่กดไลค์กดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้กับช่องเราตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ตรงล่างๆนี้อุ้ย <laughs> แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าเฮ้ย
ขอบคุณแม่ก่อนแม่อุตส่าห์ทำกับข้าวเรากินขอบคุณคร
ขอบคุณแม่มากขอบคุณครับขอบคุณครั
บ
ค่ะ
ับขอบคุณครับขอบคุณครับ
แล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวมีโอกาสเราเชิญคุณแม่มาทำกับข้าวกินอีก
ใช่ เร็วๆเนี้ยอีกไม่กี่นาทีเนี้ยเราก็จะอัดคลิปต่อไป <laughs> เราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม กับครัวชั้นใต้ดินครับผมสวัสดีครับ